พวกอาหารฝรั่ง
เดี๋ยวครับเราจะพามาดูว่าผู้ชายคนนี้ก็จะทำอะไรครับ นี่นะ
ว่า
เนี่ย <laughs> เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ
ไอ้กล้าไปดิเดี๋ยวพี่ตั้งโทรศัพท์ไว้ดิ
เขาจะทำอะไรครับเนี่ยเขาเตรียมปูแล้วเขาจะนอนหรือเปล่านะครับ เขาอาจจะทำที่นอนก็ได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะ
ตายเหรอวะ
นี่นี่อยู่ในนี้มาลุ้นกันว่าเขาจะเทอะไรออกมานี่ เขาก็ทำการปูกระสอบแล้วครับ อ๋อครับ เขาปูกระสอบหลายใบมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะครับนี่นี่ของมันอยู่ในกระสอบเนี่ยครับ เขาปูเยอะเลยครับ เขาอาจจะทำที่นอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แท่นที่ปฏิตากทั้งบุญก่อนนี่มันตาก
อยู่เลยล่ะ
เปิดออกมาแล้วครับ มาดูกันเลยครับ เปิดแล้วครับมาดูกันเลยครับว่ามันคืออะไรครับ
มามายก เที่ยว
เอา ตรงกลางเลยอันนี้ เอาละครับ เขาจะเทแล้วครับมาดูแล้วครับ อาจจะเป็นงูหรือเปล่าครับ มันเป็นอะไรครับมาดูแล้วครับโอ้โห เทออกมาแล้วครับ ไม่นะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับมันไม่ใช่มันสำปะหลังนะครับ โอ้สวยนี่หว่าโอ้คืองามจังวะ โน่ ยังสวยเลยนี่ครับ โอ้รุ่นนี้สวยมากเลย นี่คือเห็ดหลินจือแผ่นนะครับ เห็นนะครับเขาหั่นแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้สวยมากเลย ใครสนใจอยากซื้อนะครับก็ทักมานะครับ
จากยังไง
เห็ดหลินจือแผ่นนะครับเอาไปต้มกินนะครับแก้ความดันแก้เบาหวานเลือดลม วิ่งดีนะครับเนี่ย ล็อตนี้สวยมากเลย ใครอยากซื้อก็ทักมานะครับ ทักแชทมานะครับเนี่ยนะครับ สวยมากเลย โอเคครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับผม